10 ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะในการลงทุนอสังหาให้เช่าค่ะ สวัสดีค่ะ อสังหาหวานหมูวันนี้นะคะ จะเอาปัญหาที่นักลงทุนอสังหาให้เช่านะคะ อาจจะพบเจอในกรณีที่มีการลงทุนอสังหาให้เช่าในเมืองไทยมาฝากกันค่ะ ซึ่งในการลงทุนคอนโดเพื่อปล่อยเช่านะคะ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างน่าสนใจค่ะ เพราะว่ามีความเสี่ยงน้อยกว่าการลงทุนประเภทอื่นๆนะคะ หรือว่าอาจจะมีการใช้เงินโดยการ leverage จากทางแบงค์นะคะ คือการใช้สปอนเซอร์เงินจากทางแบงค์คือการกู้ยืมเงินมาเพื่อซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่าอีกทีนึงนะคะ ซึ่งในการลงทุนคอนโดเพื่อปล่อยเช่าเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาได้นะคะ เพราะว่าในการลงทุนคอนโดปล่อยเช่าเนี่ยระยะเวลาที่เราถือครองคอนโดนี้นะคะ ก็มีหลัก 5 ปี 10 ปี คือมันระยะเวลาที่นานมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราถือครองนี้นะคะ ก็เราก็จะมีโอกาสที่จะพบเจอปัญหาต่างๆเหล่านี้นะคะ ได้ โดยที่เราก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้นะคะ ว่าเราจะมีวิธีในการรับมือปัญหาพวกนี้อย่างไรค่ะ วันนี้ค่ะอสังหาหวานหมูเอา 10 ปัญหาที่พบเจอบ่อยๆ ในการลงทุนอสังหาให้เช่ามาฝากกันค่ะ1คือความยากในการหาผู้เช่าที่ดีค่ะ ย้ำนะคะว่าหาผู้เช่าที่ดี ในการหาผู้เช่านะคะ เพื่อมาเช่าห้องพักกับเราค่ะ ก็มีด้วยกันหลากหลายวิธีนะคะ แล้วแต่กระบวนการหรือว่าแล้วแต่เทคนิคของนักลงทุนแต่ละท่านนะคะ ซึ่งในการที่เราหาผู้เช่าเข้ามาแล้วนะคะ บางส่วนอาจจะหามาได้ด้วยตัวเองค่ะ แต่ว่าบางส่วนก็อาจจะใช้บริการเอเจนซี่หรือเอเจนซี่แนะนำลูกค้ามาให้นะคะ แต่สิ่งที่เราในฐานะเจ้าของห้องหรือว่าเจ้าของทรัพย์สินจะต้องทำนะคะ คือการสกรีนผู้เช่าค่ะสกรีนผู้เช่านี่คือการคัดกรองผู้เช่านะคะ ว่าผู้เช่าคนนี้เขามีแนวโน้มที่จะรักษาห้องของเราหรือเปล่า เขามีแนวโน้มที่จะทำให้การลงทุนของเราหรือการปล่อยเช่าห้องของเราในครั้งนี้นะคะ เป็นไปได้อย่างสงบสุขหรือไม่ค่ะ โดยที่วิธีการในการสกรีนนะคะ ก็มีด้วยกันหลากหลายวิธีค่ะหวานเอาเทคนิคของหวานที่หวานใช้เป็นประจำนะคะ ก็คืออย่างแรกค่ะ คือหวานจะมีการถามชื่อจริงนามสกุลจริงของผู้ที่สนใจที่จะเช่าห้องกับเรานะคะ แล้วก็เอาชื่อนี้ค่ะ ไปลองค้นใน Google ดูนะคะว่าคนคนนี้เคยมีเหตุการณ์อะไรหรือว่ามีเรื่องราวอะไรต่างๆ ที่เกิดการ complain ในอินเทอร์เน็ตบ้างหรือเปล่า หรือว่ามีประวัติอาชญากรรม หรือมีประวัติอะไรก็แล้วแต่ที่ถูกบันทึกไว้ในอินเทอร์เน็ตหรือไม่นะคะ ก็จะเป็นการสกรีนได้คร่าวๆระดับหนึ่งแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อวันที่เราเปิดห้องพักหรือว่าเปิดห้องของเรานะคะ ให้ทางผู้เช่าดูค่ะ ส่วนใหญ่หวานก็จะไปเองหรือพาทีมไปนะคะ หรือพาคนที่รู้จักเนี่ยไปด้วย เพื่อที่จะไปดูว่าการที่เขาตอบข้อคำถามกับเรา การที่เราสนทนาคุยกันระหว่างที่เขามาดูห้องพักเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ โดยปกติที่หวานจะถามก็จะถามว่าทำไมถึงย้ายออกจากห้องเก่าทำไมถึงสนใจห้องพักที่นี่ เขาทำงานที่ไหนทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งหรือเปล่าจะอยู่กับใครหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ดูพฤติกรรมในการดูห้องของเขานะคะ ว่าเขามีพฤติกรรมอย่างไรการพูดจาพูดคุยนี่มีการต่อรองกันมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามี มิตรสัมพันธ์อะไรกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสกรีนได้เบื้องต้นคร่าวๆแล้วนะคะ ว่าลักษณะนิสัยคนที่เราจะต้องดูแลต่อไปเนี่ยตลอดทั้งปีเนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ ซึ่งในการคัดกรองผู้เช่าที่เหมาะสมนะคะ เป็นเรื่องที่ท้าทายมากค่ะ เจ้าของคอนโดนะคะ อาจจะเจอผู้เช่าที่ไม่ปฏิบัติตามสัญญา เช่นไม่ดูแลรักษาห้องค่ะ หรือไม่จ่ายค่าเช่าตรงเวลา วิธีแก้ก็คือการใช้บริการการตรวจสอบประวัติผู้เช่าค่ะ หรือการทำข้อตกลงในสัญญาที่ชัดเจนค่ะ 2 คือปัญหาในการซ่อมบำรุงและค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดค่ะ แม้ว่าการดูแลคอนโดนะคะ อาจจะมีค่าดูแลหรือมีงบประมาณที่ใช้ในการดูแลเนี่ยไม่สูงเท่าบ้านนะคะ แต่ถ้าสมมติเกิดกรณีที่มีความเสียหายลามปามขึ้นมานะคะ ก็ถือได้ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นก้อนโตมากๆค่ะ วันยกตัวอย่างเคสที่อยู่ในห้องน้ำนะคะ เพราะว่าเป็นเคสที่เห็นได้บ่อยแล้วก็เป็นปัญหาที่ลุกลามแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นได้สูงค่ะ เช่นในกรณีที่สายชำระในห้องน้ำนะคะ เกิดการรั่วหรือว่าฉีกขาด หรือแม้แต่การทำงานมันไม่เป็นปกตินะคะ มันเกิดทำให้เกิดน้ำรั่ว พอน้ำรั่วขึ้นมาหรือสายหัวชำระนี่มันขาดนะคะ มันก็จะมีน้ำที่ไหลออกมาตลอดเวลานะคะ ถ้าสมมติไม่มีใครอยู่ในห้องเลย ก็เป็นไปได้ว่าจะเกิดน้ำท่วมภายในห้องน้ำนะคะ แล้วจากนั้นก็อาจจะลุกลามมายังห้องที่อยู่ใกล้เคียงกับห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่น หรือบริเวณโถงทางเดินภายในห้องพักนะคะ ซึ่งในกรณีนี้ค่ะ ก็อาจจะเกิดความเสียหายตามมานะคะ ก็คือนอกจากภายในห้องน้ำแล้วนะคะ ก็จะมีพื้นนะคะ ยิ่งถ้าเป็นพวกพื้นไม้เนี่ยค่ะ ก็จะเกิดอาการบวม เกิดการเสียหายที่ลุกลามใหญ่โตนะคะ ที่จะต้องเปลี่ยนพื้นไปทั้งห้องพักนะคะ หรือแม้แต่ความเสียหายที่เกิดกับเฟอร์นิเจอร์ที่น้ำเหล่านี้นะคะ มันไหลไปโดนหรือว่าไหลไปกระทบ ยิ่งถ้าสมมติเป็น built-in นี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความเสียหายที่หนักเลยค่ะ ในการบำรุงรักษาและแก้ไขปัญหานะคะ เราก็อาจจะพิจารณาว่ามันมีความฉุกเฉินมากน้อยแค่ไหนค่ะ แล้วเราก็จะต้องรีบเข้าไปแก้ไขนะคะ ในกรณีที่เป็นปัญหาฉุกเฉินค่ะ เช่นท่อประปาแตก หรืออุปกรณ์ในห้องน้ำเกี่ยวกับไฟฟ้าเสียหายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอาจจะมีความเสียหายรุนแรงนะคะ กับทั้งห้องพักเองหรือกับผู้เช่าเองค่ะ 3 คือปัญหาการปล่อยเช่าไม่ออกค่ะ ในกรณีที่ห้องคอนโดของเรานะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ใน prime area หรือแม้แต่การแต่งห้องของเรานะคะ ไม่ได้ตรงกับสไตล์ของกลุ่ม target ผู้เช่าของเรา หรือแม้แต่การตั้งค่าเช่าที่สูงจนเกินไปนะคะ ด้วยปัญหาข้อนี้นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องมาวิเคราะห์ก่อนค่ะว่าสาเหตุจริงๆแล้วเกิดจากอะไร ซึ่งถ้าสมมุติเราสามารถวิเคราะห์สาเหตุได้แล้วนะคะ เราก็จะแก้ไขปัญหาได้ถูกจุด แล้วห้องของเรานะคะ ก็จะถูกปล่อยเช่าออกไปได้โดยง่ายค่ะ ถ้าสมมุติเราตั้งราคาค่าเช่าที่สูงจนเกินไป ไม่มีคนติดต่อขอเข้าดูห้องพักหรือติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เราก็อาจจะลองเข้าไปดูว่าราคาตลาดตอนนี้เนี่ยเขาตั้งกันที่เท่าไหร่บ้างนะคะ และเราก็อ้างอิงราคาตลาดในการปล่อยเช่า เราอาจจะตั้งค่าเช่าได้สูงมากกว่าตลาดมากหน่อย ถ้าสมมติห้องของเรามีดีมากกว่าตลาดนะคะ หรือถ้าสมมติห้องของเราค่ะ เกิดความทรุดโทรมเสียหายมากมายนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ดึงดูดใจผู้เช่าที่จะมาเข้าพักกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นการปรับปรุงห้องใหม่ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องสำหรับกรณีนี้ค่ะ 4 ค่ะ คือเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าส่วนกลางที่สูงขึ้นจนเกินไปค่ะ คอนโดส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีค่าบริการส่วนกลางค่ะสำหรับการดูแล สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายในคอนโดของเรานะคะเช่นสระว่ายน้ำฟิตเนสหรือสวนส่วนกลางนะคะซึ่งอาจจะทำให้ต้นทุนในการถือครองคอนโดเนี่ยสูงขึ้นแนะนำนะคะให้ตรวจสอบค่าส่วนกลางก่อนการลงทุนเสมอค่ะแต่ก็มีหลายครั้งนะคะที่ตอนที่เราซื้อคอนโดค่ะค่าส่วนกลางก็จะเป็นอัตราในระดับหนึ่งนะคะแต่พออยู่ๆไปค่ะข้อตกลงหรือว่ามติส่วนกลางในการประชุมผู้ถือร่วมนะคะเราตกลงกันว่าจะต้องเพิ่มอัตราการจ่ายค่าส่วนกลางเนื่องจากไม่เพียงพอต่อการดูแลรักษาหรือจัดการส่วนกลาง Facility ต่างๆของคอนโดนะคะซึ่งจะบอกว่าหวานเคยเจอกรณีนี้ก็หลายเคสอยู่เหมือนกันค่ะคือตอนที่เราตกลงซื้อนะคะเราอาจจะเสียค่าส่วนกลางประมาณยูนิตละ50 บาทต่อตารางเมตรนะคะแต่พออยู่ๆไปค่ะอัตราส่วนตรงนี้นะคะมันสูงขึ้นกลายเป็น 80-90 บาทต่อตารางเมตรวันเจอเคสหนึ่งคือเป็นเคสที่คอนโดค่ะมีระบบจอดรถอัตโนมัตินะคะเป็น auto parking นะคะซึ่งจะต้องมีการบำรุงรักษาเครื่องไฮดรอลิกหรือเครื่อง mechanic ในการทำให้รถเนี่ยมันลงไปจอดในชั้นใต้ดินแบบอัตโนมัติได้ค่ะซึ่งการบำรุงรักษานี้นะคะมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากเพราะฉะนั้นค่ะค่าใช้จ่ายที่เก็บมาจากส่วนกลางใน rate เดิมนะคะไม่เพียงพอต่อการบำรุงรักษาสำหรับค่าใช้จ่ายณปัจจุบันค่าใช้จ่ายส่วนกลางค่ะก็เลยถูกปรับขึ้นเป็น2เท่านะคะคือในกรณีนี้เนี่ยนักลงทุนนะคะก็จำเป็นที่จะต้องยอมรับแล้วก็อาจจะต้องหาวิธีการในการเพิ่มรายได้เข้ามาชดเชยรายจ่ายที่จะต้องสูญเสียไปในแต่ละเดือนที่มันเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ5คือเรื่องของกฎระเบียบของนิติบุคคลในการปล่อยเช่าค่ะเจ้าของคอนโดนะคะจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามกฎของนิติบุคคลคอนโดค่ะซึ่งอาจจะมีข้อกำหนดหรือข้อจำกัดเรื่องของการปล่อยเช่าระยะสั้นนะคะหรืออาจจะต้องขออนุญาตก่อนการปล่อยเช่าค่ะซึ่งถ้าสมมุติเราไม่ปฏิบัติตามกฎเหล่านี้นะคะก็อาจจะส่งผลต่อการเช่าในอนาคตได้ค่ะทางที่ดีนะคะเราก็จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามกฎของนิติบุคคลค่ะซึ่งตอนที่เราลงทุนในคอนโดนี้นะคะตอนที่เรารับมอบห้องมาค่ะนิติบุคคลส่วนใหญ่เขาก็จะมอบคู่มือการอยู่อาศัยร่วมกับผู้อื่นในตึกแห่งนี้นะคะมาให้เราทางที่ดีเราก็อ่านแล้วก็ตรวจสอบข้อกำหนดต่างๆให้ดีนะคะก่อนที่เราจะเริ่มทำการลงทุนหรือแม้แต่ก่อนที่เราจะปล่อยเช่าคอนโดนี้ไปค่ะ 6 คือการจัดการกับผู้เช่าระยะสั้นค่ะในบางคอนโดนะคะการปล่อยเช่าระยะสั้นผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะคะเช่น Airbnb ค่ะอาจถูกจำกัดโดยกฎของนิติบุคคลหรือข้อกฎหมายในท้องถิ่นนั้นๆค่ะการไม่ปฏิบัติตามกฎเหล่านี้ค่ะอาจส่งผลให้เกิดปัญหาทางกฎหมายหรือความขัดแย้งกับนิติบุคคลของคอนโดหรือแม้แต่เพื่อนบ้านผู้พักอาศัยร่วมกันในตึกของเราค่ะ 7 คือความยากในการบริหารคอนโดหรือบริหารผู้เช่าในขณะที่เราอยู่ต่างประเทศค่ะหลายๆครั้งนะคะที่นักลงทุนเดินทางท่องเที่ยวไปในต่างประเทศหรืออาจจะไปพักผ่อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะไม่สะดวกที่จะช่วยแก้ไขปัญหาฉุกเฉินหน้างานกับทางผู้เช่าเช่นผู้เช่าลืมกุญแจห้องหรือเกิดปัญหากับทางผู้เช่าที่ผู้เช่ามีต่อเพื่อนบ้านหรือผู้เช่าที่มีต่อนิติบุคคลนะคะการที่เราไม่สามารถเข้าไปแก้ปัญหาหน้างานได้เลยทันทีนะคะก็ อาจส่งผลกระทบต่อการเช่ากับผู้เช่า หรือแม้แต่ส่งผลกระทบต่อนิติบุคคลที่เราจำเป็นจะต้องประสานงานอยู่เสมอนะคะ ซึ่งนักลงทุนที่อยู่ต่างประเทศ หรือไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในการบริหารจัดการคอนโดแบบนี้ค่ะ เช่น การดูแลผู้เช่าที่เกิดปัญหาฉุกเฉิน การซ่อมบำรุง หรือการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นโดยฉับพลันค่ะวันก็จะแนะนำนะคะให้มีการติดต่อประสานงานผู้เช่าเลยล่วงหน้านะคะ ว่าเราจะไม่อยู่ในช่วงไหน การขอความช่วยเหลือ หรือการให้ความช่วยเหลือในช่วงเวลานี้ก็อาจจะไม่สะดวก หรือเราหาคนที่จะมาดูแลแทนนะคะ ไม่ว่าเราจะไปไหนหรือเราทำงานอยู่นะคะ ก็จะมีคนที่มารับเรื่องให้ดูแลจัดการปัญหากับผู้เช่าให้ค่ะ 8คือเรื่องของความเสี่ยงด้านตลาดอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะ เป็นการลงทุนที่ใช้ระยะเวลานานค่ะ เพราะฉะนั้นในการที่เราถือครอง 3 ปี 5 ปี 8 ปี หรือแม้แต่ 10 ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะเจอความผันผวนทางด้านการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในตลาดนะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงเทรนด์ต่างๆ แนวโน้มการลงทุนต่างๆ ของตลาดอสังหาริมทรัพย์ได้อยู่เสมอค่ะ ซึ่งการปล่อยเช่าคอนโดเนี่ยนะคะ ก็จะต้องเผชิญกับความเสี่ยงทางด้านการตลาดด้วยเช่นกันค่ะ เช่นการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ หรือภาวะตลาดที่มีอุปทานเกินความต้องการนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ค่าเช่าลดลง หรือการหาผู้เช่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากขึ้นค่ะ เรื่องของภาษีที่เราจำเป็นที่จะต้องจัดการและชำระค่ะ นักลงทุนนะคะจำเป็นที่จะต้องจัดการเรื่องของการเสียภาษีให้ถูกต้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีที่ดิน ภาษีในการปล่อยเช่า ภาษีรายได้ หรือภาษีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ที่เราถือครองอยู่นะคะ ซึ่งถ้าสมมติเราไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจที่มากมายนะคะ การชำระล่าช้าหรือการไม่ชำระเลยนะคะ ก็อาจจะทำให้เราจะต้องมีการจ่ายค่าชดเชย หรือแม้แต่มีค่าปรับในกรณีที่เราจ่ายล่าช้าด้วยค่ะ10 คือปัญหาทางด้านความปลอดภัยค่ะ หากเกิดเหตุไม่คาดคิดนะคะ เช่นเกิดการขโมยของ เกิดความเสียหายของทรัพย์สิน หรืออุบัติเหตุในพื้นที่คอนโดนะคะ เจ้าของจะต้องมั่นใจว่ามีประกันภัยที่ครอบคลุมนะคะ และสามารถจัดการปัญหาเหล่านี้ได้อย่างเหมาะสมค่ะวันยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติเกิดอัคคีภัยภายในห้องพักนะคะ เราก็อาจจะมีตัวช่วยในการซื้อประกันอัคคีภัยในการดูแลห้องพักนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยห้องของเรานะคะ ก็จะได้รับการคุ้มครองจากทางประกันภัย ซึ่งในกรณีนี้ค่ะ ถ้าสมมติเราซื้อคอนโดผ่านการกู้สินเชื่อหรือว่าขอสินเชื่อจากทางแบงค์นะคะ ทางธนาคารค่ะเขาก็จะบังคับให้เราซื้อประกันอัคคีภัยไว้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นมาค่ะ อย่างน้อยเราก็มีประกันภัยนะคะ ที่จะมาช่วยคุ้มครองในเบื้องต้นนะคะ ถ้าเกิดห้องของเราได้รับความเสียหายค่ะ ในการลงทุนคอนโดเพื่อปล่อยเช่านะคะ มันเป็นการลงทุนที่ใช้ระยะเวลานานมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 3 ปี 5 ปี หรือว่า 10 ปีขึ้นไปนะคะ ซึ่งในระยะเวลาที่เราถือครองเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่เราจะต้องเจอปัญหาต่างๆเนี่ยอยู่เสมอ มอๆนะคะ ซึ่งวิธีการที่นักลงทุนใช้จัดการปัญหาต่างๆที่เข้ามานั้นนะคะ ก็ถือว่าถ้ายิ่งจัดการได้ดีนะคะ ปัญหาต่างๆที่ลุกลามเนี่ยมันก็จะมีน้อยลงมากๆค่ะ ยิ่งถ้าเราวางระบบในการดูแลจัดการห้องเช่าของเรานะคะ ให้เป็นระบบมากขึ้น ให้มีระเบียบหรือว่าให้มีวิธีการจัดการที่ดีมากขึ้นนะคะ การปล่อยเช่าคอนโดด้วยตัวเองค่ะ ก็ถือจะเป็นเรื่องง่ายในการปล่อยเช่าคอนโดของนักลงทุนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าสมมติเรารู้ว่ามันมีปัญหาอะไรที่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นบ้าง แล้วเราวางแผนในการป้องกันปัญหานั้นนะคะ การดูแลจัดการห้องนะคะ ก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ อสังหาหวานหมูนะคะ ขอให้นักลงทุนทุกท่านค่ะ มีระบบในการจัดการอสังหาให้เช่าเป็นอย่างดีนะคะ แล้วจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาของผู้เช่าอีกต่อไปค่ะ